ค่ะ ชื่อฟอร์มค่ะ อยู่ ดับเบิลคิว ค่ะ
ชื่อไปครับอยู่ดับเบิลคิวครับ
เจอกันครั้งแรกก็คือเคยเห็นเขาบ้างอยู่ในเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาแบบเมื่อก่อนเหมือนเด็กเกรียนอะชอบแบบชอบโขงเล่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเทพทูจ้ะ
ก็ไปเจอกันที่พารากอนเนี่ยแหละงานแข่งผมก็ไปแข่งอะไรประมาณเนี้ย
ก็ตอนแรกก็รู้จักกันใน clan เพราะว่าเข้ามาอยู่ clan เดียวกัน แล้วก็เหมือนกับ clan สองสาม clan เขามารวมเป็น clan เดียวกันเงี้ยค่ะ ก็คือก็รู้จักผ่านเพื่อนบ้างแล้วก็คุย แล้วช่วงนั้นคือฮิตบีบีไงแชทบีบีก็ขอพิมพ์ก็คุยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตลกดีก็คุยแล้วก็สนุกอะไรเงี้ยอยู่ด้วยไม่เบื่อ ก็มันก็แล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่คนว่าเขาจะคิดยังไงเกี่ยวกับคู่รักออนไลน์แล้วแบบมาคบกันในชีวิตจริงอะไรเงี้ย บางคนก็แบบคบคบเลิกเลิกอะไรอย่างงี้ก็มีบ้าง แต่ว่านะถ้าเกิดบางคนก็ โตๆกันแล้วก็ทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แรกๆก็คุยกันดีหลังๆเริ่มเบื่อ